ขออนุโมทนาสาธุการชาวพุทธตัวอย่าง เจ็บป่วยไม่สบาย ไม่ต้องไปดูดวง ไม่ต้องไปแต่งเสียเคราะห์เสียแก้อะไร ไม่ต้องไปปีชงปีไม่ชงแหละ เรามาชงความดี เรามาสร้างสรรค์ความดี ทำบุญในพุทธศาสนาและอุทิศให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาจารย์ศึกษามาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตกปีไม่ดี สุดยอดอย่างเดียววิธีแก้คือทำบุญ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร อุทิศให้ตัวเอง บุญก็มีหลายอย่าง สเต็ปแรกก็บุญจากการให้ทาน ถ้าพลังการให้ทานข้าวปลาอาหารยังไม่เพียงพอ ก็มีอีกหลายอย่าง ให้ข้าวปลาอาหารดั่งวันนี้เชื่อว่าให้กำลัง ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้ผ้าจีวร เชื่อว่าให้วรรณะ ให้ความผ่องใส ให้ยานพาหนะให้ความสะดวก ถวายร่มแม้แต่รองเท้าพระคุณเจ้ารองรับผู้มีศีลก้าวย่างไปมา ชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปให้ดวงไฟ ชื่อว่าให้จักษุคือให้ดวงตา ให้แสงสว่าง ให้วิหารทาน เชื่อว่าให้ความสุขทุกประการ ให้ธรรมะ ชื่อว่าให้สิ่งเมตตาคือให้อมตะ อันนี้คือเรื่องของทาน ถ้ากุศลทานยังไม่พอ เราก็สวดมนต์และก็รักษาศีล ศีลห้ายังไม่พอก็ศีลแปด สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ให้แก่ตัวเองสร้างบุญสร้างบารมี กรรมหนักก็จะเป็นเบา จากเบาเป็นจางคายสลายหายไป แม้แต่ในกองทาน ถ้าพลังทานพร้อม มีผ้าแต่มีพระพุทธรูปเราก็เคยทำมาแล้ว อุทิศให้ นี่คือบุญใหญ่ขึ้นมาอีก ถ้ายังไม่ถึงพลังบุญนั้น การบวชทีนี้ บวชศีลแปด บวชเนกขัมมะ บวชสามเณร หรือบวชพระภิกษุ หรือถวายผ้าไตรเปลี่ยนให้ผู้ที่ท่านบวชได้ห่มได้ครอง อานิสงส์สมาธิปัญญาศีลส่งถึง ก็จะเป็นบุญใหญ่ขึ้นมาอีก ถ้าบวชด้วยตนเองบวชแล้ว ก็ต้องเข้ากรรมฐานอันยิ่งคือปฏิสาลี คือการปฏิบัติอันยิ่ง อันนี้คือแนวทางแห่งบุญในพุทธศาสนา เวลาเจ็บป่วยไม่สบาย มีเคราะห์มีเข็ญตำราพราหมณ์เขาก็ทราบนะ แต่ว่าเขาไม่รู้จักวิธีที่จะทำให้หายหมด ก็ให้ไปแต่งเสียเคราะห์เสียแก้รดน้ำมนต์ได้เจ็ดวันนะ วิบากกรรมก็มาอีกนะ ไปทำอย่างอื่นก็สิบห้าวันหนึ่งเดือน แต่ถ้าทำบุญในพุทธศาสนานี้ ทักษิณาทานตั้งไว้ดีแล้วต่อหน้าสงฆ์ ถวายแด่สงฆ์น้อมถึงองค์พระศาสดา อุทิศบุญส่งไปให้ญาติทั้งหลายที่ล้มหายตายจากไปถึงเจ้ากรรมนายเวร แม้แต่ตัวเราเอง การถวายทานก็มีสามอย่าง หนึ่ง มตกภัตตาหาร คือภัตตาหารสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่จากไปแล้ว คือผู้ที่ตายไป เราคุ้นเคยกันดี และส่วนมากก็รู้จักแต่มตกภัตตาหาร สอง ภัตตาหาร คือสังฆทานทั่วไปไม่ได้ระบุเป็นส่วนกลาง เวลางานใหญ่ๆ บุญสังฆทาน คนมาจำนวนมาก ก็จะมีภัตตาหาร ภัตตานิ ส่วนประการที่สามที่เราได้ถวายในวันนี้ที่พระคุณเจ้าพากระทำคือ ชีวภัตตาหาร คือภัตตาหารสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ็บป่วยไม่สบาย ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่ แต่งงานใหม่ เรียนจบใหม่ วันเกิดของเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ดีๆในชีวิตให้เกิดขึ้น ทำบุญสิ ให้ตัวเอง ข้าวปลาอาหารผ้าไตรจีวรพระพุทธรูป สวดมนต์ภาวนา ไม่เคยถือศีลก็ไปถือศีล ศีลห้าศีลแปด ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่ชาวพุทธต้องตระหนัก ดังนั้นการถวายทานมีสามอย่างหนึ่ง มัตตกะภัตตาหาร คือภัตสำหรับผู้ที่จากไปแล้ว เปตาชนคือชนที่ล้มหายตายจากไป ไม่ใช่เปรตนะ เปตาชนคือชนที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ก่อนเราทั้งหลายปู่ย่าตายาย สอง ภัตตาหารคือถวายสังฆทานทั่วไปไม่ได้ระบุ มีจิตกว้างขวางแผ่ไปถึงชนทั้งหลายเพื่อนญาติธรรมสายบุญทั้งหลาย สาม ชีวภัตตานิ อันนี้จะเป็นการโฟกัสที่แคบเข้ามาแล้วทีนี้ ถึงตัวเราในเคสต่างๆ เจ็บป่วยไม่สบาย ก็มีหลายเคสที่ป่วยไม่สบาย พระอาจารย์พาไปถวายทานพระพุทธรูปผ้าไตรอุทิศให้ อายุก็ยืนยาวไปอีก ทุกวันนี้ก็ยังสบายดีอยู่ก็มีอยู่ แต่เป็นแค่ต่ออายุนะ ต่อยังไงชีวิตนี้ก็มีความตายเป็นที่สุดรอบ แต่มันขยายรอบต่อวีซ่า ต่อวีซ่า ดังนั้นเราก็อย่า อย่ามัวไปทำอย่างอื่นอยู่ ไม่ต้องไปซ่าที่จะต้องแต่งเสียข้อเสียแก้ ถ้าเป็นชาวพุทธตัวจริงลูกของพระศาสดา ถวายทานทำบุญกับพระสงฆ์ น้อมถึงองค์พระศาสดา อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือตัวเราเองขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนในวันนี้